สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาด เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้ สี่โมงครึ่งทางวิทยุจุฬาครับ ติดตามคอนเทนต์ดีๆกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเอกก์ ภทรธนกุล ประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จาก Chulalongkorn Business School และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ อาจารย์นะครับ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเรากลับมาใช้ชีวิตคล้ายๆกับตอนที่ปิดเมืองรอบใหม่ แม้ตอนนี้จะไม่มีการปิดเมือง แต่กลายเป็นว่าเราก็ไม่ค่อยออกจากบ้าน
แล้วก็ไปทานข้าวช่วงนี้เป็นช่วงตอนตอนที่เทปออกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นช่วงไหนแต่ว่าถ้าท่านมาในวันที่เราจัดรายการเนี่ยคือวันที่ก็ยังต้อง
ฮะ
ทานข้าวภายในสามทุ่มถ้าจะเข้าเข้าไปนั่งอยู่ในร้านแล้วก็นั่งได้ไม่เกิน
ฮะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยนะครับแล้วก็มากกว่านั้นก็คือหนึ่งโต๊ะก็นั่งได้หนึ่งคน
ฮะ
ครับ
ถ้าเกิดที่บ้านมากันห้าคน
เราก็นั่งห้าโต๊ะ
โอ้คุ้มนะฮะ
<laughs> ซึ่งทำไม่ใช่ไม่เคยทำนะบ้านผมก็ทำมาแล้วนะนั่งกันสี่โต๊ะตอนปิดครั้งแรกเลยอะ
ฮะ
ที่เขาไม่ให้ก็
ถ้า สงสัยอยู่เรื่องเดียวเวลาคุยกันทำไงฮะ
ก็ไม่คุยครับกินกินแต่ว่าก็โต๊ะก็ไม่ไกลกันแต่ว่าก็รู้สึกแปลกๆว่ามากันสี่คนที่บ้านไงพ่อแม่น้องอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าต้องนั่งกันสี่โต๊ะ
อ้อฮะ ฮะ โอ้ยงี้ผมนัดเหมือนนัดเจอญาตินัดครอบครัวก็สามารถเหมาร้านได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็
<laughs> ก็
คืออาจจะลำบากหน่อยโดยเฉพาะผู้ประกอบการแต่ว่าให้ความร่วมมือเถอะครับ
ใช่แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราเขาก็พยายามผ่อนคลายก็มองในสองมุมเนาะมองในมุมของคนที่เป็นเป็นผู้ประกอบการก็ต้องเห็นใจ นะครับมองในมุมของผู้ที่ควบคุมดูแลสถานการณ์ก็พยายามในการที่จะควบคุมให้มันอยู่ได้อะแต่ว่าก็จะมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจเพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามผ่อนคลายบางทีมันก็มีอะไรขัดเคืองใจกันบ้างเช่น
ครับ อืม
ทำอย่างเงี้ยมีเคยได้ยินนะแบบทำอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่าให้ทำเลยทำไปก็ขายไม่ได้อยู่ดี คือไม่เป็นไรให้เขาได้ได้ลองทำถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะมีการปรับไปปรับมาต้อง
เออ แต่เชื่อไหมมีคนทำ
มีคนทำ
ก็ยังขายได้
ก็ยังพอขายได้ผมว่าเออก็อารุมอร่วยซึ่งกันและกันในวันที่ผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนนะก็มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนในโลกนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็อันไหนก็อารุมอร่วยกันก็อารุมอร่วยกันไปแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันไปทนกันอีกสักนิดนึงก็เห็นใจจริงๆนะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
นายกสมาคมร้านอาหารอย่างเงี้ยออกมาบอกว่าคิดอะไรไม่ออกก็เล่นงานร้านอาหารก่อนเลย
อืมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าที่เขาพูดถึงร้านอาหารเพราะมันเป็นไม่กี่ที่ที่คนเปิดหน้ากากรับประทานอาหารแล้วก็พูดคุย
อ่ะ ใช่หรือแม้แต่รายการของเราอย่างเงี้ยคือเราอยากจะเปิดหน้ากากไหมเราก็อยากจะเปิดหน้ากากนะเพราะว่า
ฮะ
ยิ่งพูดไปยิ่งจัดรายการไปแล้วพูดไม่หยุดเนี่ยมันอึดอัดแต่ว่ามันทำยังไงได้มันก็มีความจำเป็นทุกคนก็อารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันครับ
ฮะ อืมก็ก็เป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมหลายท่านนะครับแล้วก็แน่นอนว่าหน้ากากอนามัยยังจำเป็นอยู่ไม่ว่าท่านจะรับวัคซีนมาแล้วหนึ่งเข็มสองเข็มหรืออย่างไรต้องร่วมกันดูแลสุขอนามัยตัวเอง
ครับ ใช่ครับคนที่ติดแล้วก็ติดอีกได้ด้วยนะ
ฮะ
งั้นคนที่รับวัคซีนมาก็ติดได้ครับวัคซีนก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ความรุนแรงน้อยลงครับ
ครับ
ครับ
ระหว่างนี้ยังใช้ชีวิตได้ไม่ใกล้เคียงกับปกติเราก็ไปดูเรื่องราวดีๆในโลกออนไลน์ทั้งหลายรวมไปถึงช้อปปิ้งออนไลน์ก็น่าจะกลับมาหวือหวาอีกรอบนึงแต่ว่าอาจารย์มีคนบอกว่าปีที่แล้วช้อปปิ้งออนไลน์โตใช่ไหมดี
ใช่ ครับ
ปีนี้โตอีกไหมไม่แน่ใจเพราะไม่มีเงินซื้อละ
นี่ก็เป็นประเด็นแต่ว่า
<laughs> เออ
สิ่งที่มากกว่านั้นคือแต่ว่าถ้าไม่คิดจะไปขายออนไลน์แล้วลูกค้าขึ้นออนไลน์ขนาดนี้
ฮะ
มันก็เสียโอกาสเพราะออฟไลน์ยังไงมันก็แย่ลงแน่ๆตามที่เราเห็นอยู่ดังนั้นเนี่ยนักธุรกิจก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนักหรอก
ฮะ
ครับ
ดังนั้นสิ่งคือมันเหมือนเพลงอย่างนี้เลยอาจารย์เพลง I Will Survive อ่ะ
อืม
<laughs> เธอแบบคุณจะ lay down and die อ่ะในเพลงเนี้ยซึ่งโอเค
เออ
go on <laughs>
มัน no not I อ่ะ <laughs> เอา we will survive แบบ
เออแน่นอนเลยผมบอกเลยผมจะไม่ใช่คนที่ทิ้งตัวแล้วก็ตายอยู่ตรงนั้นผมจะต้องลุกขึ้นมาลูกค้าออฟไลน์ก็ไปออฟไลน์ลูกค้าออนไลน์ก็ต้องไปออนไลน์
เออ ใช่แล้วก็พอเราไปก็จะได้เห็นว่าเออมันก็มีอะไรขายกันแม่ค้าออนไลน์จำนวนมากที่พยายามเอ่อ
ฮะ
ออฟไลน์จำนวนมากที่พยายามไม่ออนไลน์ จนหยดสุดท้ายแล้วก็รอบที่ผ่านมาระลอกหนึ่งระลอกสองหลายคนก็ถูกคลื่นระลอกนั้นซัดขึ้นมาบนออนไลน์จนวันนี้หลายคนก็ชมว่าโอ้โหรู้งี้มาตั้งนานแล้ว
ฮะ ใช่ อาจจะไม่ต้องมานั่งทำสาขาหรือจ้างลูกจ้างเยอะขนาดนั้นแต่แรก
ก็เห็นเขาขาย Shopee กันเขาขาย Lazada กันก็ไม่เคยคิดว่าขาย Shopee กับ Lazada มันสนุกดีเหมือนกันนะแล้วก็ได้คิดทุกวันตามสไตล์ของนักธุรกิจน่ะบางทีก็แบบเอ๊ะเขาแจ้งมาแล้วว่าเนี่ยหกเดือนหกเจ็ดเดือนเจ็ดกำลังจะมาจะจะต้องตุนอะไรเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยถ้าไม่ตุนให้เขาเห็นว่ามีของเนี่ยเขาหักคะแนนแล้วเราเนี่ยลูกค้าจะมองไม่เห็นร้านเรา
ฮะ ฮะ อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เลยเขาต้องคอยควบคุมดูแลว่าส่งของภายในกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงตลอดเวลางั้นของที่ไม่ตุนเนี่ยบางทีมันทำงานไม่ได้เช่นเอ่อมันจะมีพวกร้านที่เป็น dropship
ครับ
ในในออนไลน์ก็คือว่ารับมาแต่ออเดอร์แล้วก็ส่งออเดอร์ไปให้คนอื่นส่งให้แล้วคนอื่นส่งให้มันควบคุมไม่ได้ว่าส่งหรือไม่ส่งไงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคะแนนใน
อืม
Shopee Lazada หายปั๊บลูกค้าในอนาคตมองไม่เห็นเราเลยเนี่ยเหมือนร้านเราหายไปจากสารระบบอ่ะ งั้นวันนี้เนี่ยก็เลยเอาเรื่องสนุกสนุกมาคุยกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างกำลังโตในออนไลน์ช่วงนี้
ฮะ อ๋อเหรอฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็อาจจะได้ยินข้อมูลแบบชุดเก่าๆแล้วบอกว่าเออของแม่และเด็กของความงามอะไรก็ดีอันเนี้ยน่าสนใจจะได้รู้ว่าอะไรขายดีเผื่อจะไปขายตามบ้าง
ใช่แต่ว่าสำคัญอันนี้ก่อนก็คือที่คุณเล็กพูดเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญมากคือบางทีขายดีปั๊บกระโจนเข้าไปเพราะนึกว่าขายดีแปลว่าขายได้ไม่เหมือนกัน
ฮะ ต้องบอกว่านั่นคือขายได้เมื่อเวลาที่ผ่านมาแล้ว
ใช่นั่นคือ
ขายได้ในอดีต
ใช่นั่นคือเรื่องที่หนึ่งมันเป็นแค่หนึ่งชุดข้อมูลที่เราควรรู้เฉยๆอย่างที่สองคือที่บอกว่าขายได้เยอะๆมันอาจจะมีคู่แข่งเยอะมากด้วยก็ได้
ฮะ ฮะ ฮะ
เพราะคนอื่นเขาก็เห็นชุดข้อมูลนี้แล้วเพราะฉะนั้นกรุณาดูคู่แข่งด้วยกรุณาดูเวลาด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือกรุณาดูเรื่องของลูกค้าว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ อืม
เรารู้จักลูกค้ากลุ่มนั้นจริงหรอคือบางทีเห็นเขาขายดีก็กระโจนเข้าไปบ้างแต่ไม่รู้จักวิธีการใช้ชีวิตของลูกค้าเหล่านั้นไปก็เหมือนเอเลี่ยนนะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะทำงานไม่ได้ครับก็
อืม
ต้องพูดไว้ก่อนก่อนที่เราจะบอกว่าอะไรที่ขายดีในช่วงนี้ออนไลน์ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าทุกคนแห่กันไปหมดแล้วมันอาจจะผิดจุดก็ได้มันเป็นแค่อีกหนึ่งชุดข้อมูลเฉยๆ
ฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งที่ขายครีมดีก็ไปขายครีม
อืม
แล้วก็ออกสินค้ามาเหมือนเหมือนกันหมดสุดท้ายเจ้าตลาดก็ยังคงได้ไปแต่มาที่อาจารย์อ่ะอาจารย์ครับ
ไม่แต่แต่ตัวอย่างที่ชัดมากเลยที่คุณเล็กพูดถึงเนี่ยก็คือหน้ากากอนามัยกับแอลกอฮอล์ไง
เป็นไงฮะ โอ้ชัดมาก
ใช่ไหมในช่วงที่ผ่านมา
ชัดมาก แล้วช่วงแรกคือคนก็จะโอ้ยหายากเท่าไหร่ก็ซื้อแต่พอตอนเนี้ยลูกค้ารู้ทันทีเลยว่าคุณขายราคาเอาเปรียบอยู่ไม่ซื้อหรอกดีไม่ดีไปโพสต์ในกลุ่มเนี่ยโดนด่าอีกต่างหาก
ใช่ แล้วในช่วงที่ผ่านมาก็บอกว่าแอลกอฮอล์ขายดีไหมก็บอกแอลกอฮอล์ขายดีวันนี้ท่านกล้าเอาแอลกอฮอล์หน้ากากมาขายไหมเราไม่กล้าหรอกคู่แข่งมันเยอะมาก
<laughs> ฮะ แล้วราคา ความสะดวกในการเลือกซื้อมันใกล้มือมาก
โอ้โห หน้ากากอนามัยเนี่ยคุณเล็ก
ครับ
ใครตุนเอาไว้ตอนราคากล่องละเจ็ดแปดร้อยทำไงอ่ะ
มีเหรออาจารย์
มันเคยสูงสุด
อาจารย์นั่นหน้ากากอนามัยหรือบิตคอยน์
<laughs> ผมจำได้ว่าหน้ากากอนามัยในตอนที่หาไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะ
ขึ้นไปถึงกล่องละแปดร้อยบาทห้าสิบชิ้นเนี่ย
ฮะ แล้วเชื่อไหมครับว่าเคยมีคนโพสต์ Facebook แล้วผมไปเห็นมา คนเจ็บปวด เอาเจอทั้งเอาหน้ากากเก่าไปปั่นเครื่องซักผ้ามาแพ็คขายบางคนซื้อกักตุนในราคาแพงเตรียมจะไปขายทำกำไรต่อมีคนสาปแช่งด้วยฮะ <laughs> บอกว่าขอให้ติดดอยหน้ากากก็มีคนจำนวนหนึ่งติดดอยหน้ากากจริง
โอ้ก็ไม่รู้ว่าต้องต้องคุยเรื่องนี้ให้ชัดเจนบังเอิญมันใกล้ตัวเพราะเดี๋ยวพอเราบอกข้อมูลชุดนี้ไปปั๊บเดี๋ยวท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาพวกนี้ตามที่เราคุยกันในรายการไปขายเลยไม่ใช่มันเป็นแค่ข้อมูลชุดหนึ่งเฉยๆเผื่อว่าจะได้
ๆฮะ ฮะ
get idea อะไรบางอย่างครับ
ไม่ใช่จู่ๆฟังปุ๊บแล้วก็เอาไปพาดหัวแล้วอาจารย์เอกฟันธง
อืม
อันนี้ขายดีแน่แต่จะแชร์ให้ฟังมันมีอะไรขายดีอาจารย์
ใช่อันหนึ่งที่ขายดีขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาคือกลุ่มของสัตว์เลี้ยง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ ก็สงสัยจะอยู่บ้านเยอะแล้วก็ปนเปื้อ เอ่อน้องๆหมาน้องแมวกันเยอะ
จริงอาจารย์มันเหงาเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างเวลาเราออกมาเจอจัดรายการเนี่ยเราก็ได้เจอกันได้พูดคุยแต่กลายเป็นว่าพอคนทำงานต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยแค่จะออกมาปากซอยก็ดีใจดีดาแล้วอะได้ออกจากบ้านแล้ว
ใช่ งั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องพยายามหาความบันเทิงคือความสุขที่อยู่ในบ้านแล้ว
ฮะ
น้องหมาน้องแมวนอกจากที่สังเกตเลยช่วงนี้ไม่ใช่แค่ดูแลหมาแมวเดิมของตัวเองดีเริ่มแบบหาหมาแมวมาอยู่ในบ้านได้ง่ายขึ้นแล้วมันคิดได้เร็วขึ้นคุณเล็กเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ work from home
ฮะ
เราก็เราออกไปข้างนอกมีหมาตัวนึงมีแมวตัวนึงเดี๋ยวเลี้ยงดูไม่ได้นู่นนั่นนี่คิดเยอะวันนี้เหงา หนึ่งเหงาเหงาปั๊บเออ work from home อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเวลาดูแลก็ไม่คิดว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนดูแลเขาก็เลยรับหมารับแมวเพื่อนผมเพียบเลย
ฮะ
บน Facebook เนี่ยโชว์หมาแมวใหม่
อ๋อมาเลี้ยงเพิ่ม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไออันเดิมก็ดูแลเขาได้มากขึ้นเห็นพฤติกรรมเขาอ๋อจริงๆแล้วเขาหิวน้ำในช่วงเวลานี้จริงๆมันควรจะมีเครื่อง หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเนี่ยเครื่องดื่มให้เขาก็จะพยายามคิดว่าเอออยากจะซื้ออะไรดูแลปรนเปรอหมาแมวมากขึ้นอันนั้นคือของลูกเออหมาแมวเก่าก็ไปซื้อของมาปรนเปรอเขามากขึ้นแถมมีหมาแมวใหม่
ฮะ
มาด้วยเพราะฉะนั้นก็ยิ่งปรนเปรอเข้าไปใหญ่งั้นภาพรวมเนี่ยในอุตสาหกรรมนี้ก็เติบโตขึ้นครับ
อ่าก็หมายถึงเรื่อง อุปกรณ์อาหารแล้วก็อะไรต่อมีอะไรเครื่องประดับหมาแมวเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด
โอ้ยบางคนแบบใส่สร้อยมุกให้แมว
<laughs> เหรอฮะ
<laughs> จริงๆแล้วน้องแมวก็ดูเชิดคออยู่แล้วก็เลยดูดีอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่าแบบมีน้องหมามากมายนะที่ก็ตอนเนี้ยดีไม่ดีกลายเป็นคอนเทนต์ของพวกยูทูบเบอร์คอนเทนต์ของคนใน TikTok ด้วยซ้ำไปว่าหมาแมวน่ารัก
อืมอืม ใช่ผมก็ว่าหลายอย่างพอมันผสมปนเปมาปั๊บเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเวลาเรารีถ้าพูดถึงในแง่ของเทคนิคการตลาดการ retargeting ทำง่าย
อ๋อเหรอฮะ
คือบางทีมันเป็นของที่แบบว่าพูดยากว่าคือถ้าถ้าบอกว่าเป็นคนชอบสุขภาพเนี่ยคำว่าสุขภาพเนี่ยมันมีหลากหลายผลิตภัณฑ์สินค้านู่นนั่นนี่มากเลยแล้วก็ลูกค้าคำว่าสุขภาพของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนสุขภาพหมายถึงความสะอาดบางคนหมายถึงว่าต้องมีกล้าม
ฮะ
อ่าบางคนหมายถึงว่ากินอาหารที่ดีบางทีมันอาจจะปนเปกันแต่การชอบหมาชอบแมวชอบเป็น
ฮะ
pet lovers เนี่ยยังไงก็เป็น pet lovers
อ๋อแล้วอาจจะเกิดโอกาสใหม่ๆสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้
ครับแล้วเวลา
อันนี้ฮะ
อยู่บนออนไลน์เราก็คลิกเรื่อง pet lovers พวก ad ของเราหรือโฆษณาของเรามันก็จะยิงตรงไปหาคนเหล่านี้ได้ง่ายแล้วมันก็เลยหลายอย่างครับที่กระตุ้นทำให้ช่วงนี้กลายเป็นประเด็นว่าเออพอไปดูตัวเลขอุตสาหกรรมสินค้าหมาแมว สัตว์เลี้ยงเติบโตขึ้นในออนไลน์
เอออันนี้น่าสนใจแล้วก็คุณผู้ชมที่ติดตามผ่านทาง
ครับ
Facebook Live ของรายการที่วิทยุจุฬาของเราคอมเมนต์กันหน่อยว่าจริงหรือเปล่า
ฮะ
เสียตังค์ให้กับน้องหมาน้องแมวเยอะขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้วท่านรู้สึกยังไงบ้างบางทีเราขายของบางทีคนขายเนี่ยคุณเล็ก
ฮะ
เราหาสินค้าเราก็คิดว่าเขาขายคนไง ในร้านเราบน Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะพยายามหาของนู่นของนั่นของนี่มาขายปรากฏว่าไม่
อืม
บางทีเราอาจจะขายของที่คนเขารัก
ฮะ
อ่าก็กลายเป็นหมาแมวว่าแล้วก็เชื่อมต่อเลยอันที่สองที่เติบโตขึ้นก็เป็นของเดิมคุณเล็กพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คืออะไรที่มันเป็นของแม่และเด็กแต่ที่จริงไม่ใช่แม่หรอกเด็ก
อ๋อฮะ ของเด็กๆอย่างอย่างเช่นอะไรอาจารย์พวกผ้าอ้อมอันนู้นอันนี้เนี่ยแหละฮะ
เอ่อเด็กทารกก็กลุ่มหนึ่งแต่เด็กที่ตอนนี้มีการเติบโตมากขึ้นคือเด็กเล็ก
ครับ
คือพ่อแม่อยู่กับบ้านแล้ว
ครับ
ยิ่งพ่อแม่อยู่กับบ้านเนี่ยคือยิ่งเด็กเรียนเนี่ยครับเด็กเล็กเนี่ยเขาจะยุกยิกเขาจะเรียนได้ไม่ดีพ่อแม่ก็ต้องแบบบางทีไม่ work from home ก็ต้อง work from home มาดูเขามากขึ้นพอดูเขามากขึ้นก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยลูกขาดนั่นลูกขาดนี่ลูกขาดโน่นก็จะซื้อของมาปนเปื้อลูกตัวเอง
อืม ฮะ ฮะ
มากขึ้นงั้นกลายเป็นสินค้าเด็กเล็กขายดีมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นอะไรนะ ไฮไลท์เจ็ดสิบห้าสี
คืออะไรอาจารย์
คือสมัยเราก็เขียนไฮไลท์สมัยก่อนเราอย่างมากก็มีสีเดียวนะ
อ๋อ ฮะ
แต่แล้วมีอย่างมากก็สีเดียวสีเหลืองอะไรเงี้ยก็ไฮไลท์ไปดิแล้วหรือถ้าอย่างเก่งก็มีสี่สีอะ
อ๋ออาจารย์สมัยก่อนนี้ไฮไลท์อาจารย์ใช้แค่แค่กับกระดาษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ของผมบางทีเหงามากผมก็มา paint เล็บอย่างเงี้ยฮะ อ่า
<laughs> ไฮไลท์อะไรเนี่ย
สีม่วง <laughs> ไฮไลท์หนังสือเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าอุ้ยเล็บสีเขียวสีม่วง
อ๋อ เป็นคน fashionable fashionable
<laughs> คือคือเป็นคนหัวศิลปะ
อ่ะครับ <laughs> ไม่แต่ว่าประเด็นคือผมมาเพิ่งไปเห็นนะไอ้ที่ขายดีมากเลยก็เข้าไปดู
<laughs> ฮะ
Shopee Lazada ไปดูว่าอะไรขายดีมันก็จะขึ้นตลอดเวลาใช่ไหม ไฮไลท์เจ็ดสิบห้าสีแน่
เอาไปใช้ทำไมเจ็ดสิบห้าสี
ก็คงจะอย่างน้องๆอ่ะพอเด็กๆเขาเล่นสีเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เก็บของของพวกนี้ที่เป็นของเครื่องเขียนสำหรับเด็กแล้วก็เด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเติบโตมากขึ้นในช่วงนี้
มันคือสิ่งแสดงฐานะที่เด็กเอาไว้ข่มกันนะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
สมัยเด็กๆจำได้ว่าเด็กทุกคนเวลาไปเรียนเนี่ยก็จะต้องกางกล่องดินสอกระเป๋าดินสอถุงดินสอเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้ครบตั้งแต่ปากกา ดินเอ่อดินสอยางลบกบเหลาไปจนถึงกาวตาช้างก็จะพกมา เต็มไปหมดเลย
แต่นี่ก็พกไปดูไม่ให้ใครดูไม่ค่อยได้ด้วยนะก็ต้องมาเล่นอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ก็หาได้นะไฮไลท์เจ็ดสิบห้าสีเก่งมากเลย
ฮะ เออนี่คือของสำหรับเด็กนะ
เออ สำหรับเด็กอ่านั้นจริงๆแล้วจริงๆนะเราอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเราไม่เราไม่ตั้งนะไฮไลท์เจ็ดสิบห้าสีอ่ะมันต้องสำหรับเด็กเอามาเขียนเล่นสีเล่นนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปราคาไม่แพงด้วยนะเห็นเขาขายกันสองร้อยกว่าบาทคุณเล็ก
ฮะ
ครับ
ฮะก็มีอยู่สองอย่างเรื่องสัตว์เลี้ยงหนึ่งเรื่องเด็กหนึ่ง
อ่าทีนี้ อะไรอีกที่เติบโตขึ้นในช่วงนี้กลายเป็นของแต่งบ้านโต
ฮะไม่เกี่ยวกับมีต้นไม้ไหมอาจารย์
ผมคิดว่ารวมนะเพราะว่าประเด็นสำคัญที่ดูในแง่ของพฤติกรรมผู้บริโภคก็คือว่าเขา
ฮะ
คือสมัยก่อนเราไม่ค่อยแต่งบ้านกันขนาดนี้สาเหตุเพราะว่าไม่ค่อยอยู่บ้าน
ใช่
ที่พออยู่บ้านเยอะขึ้นเริ่มเห็นสวน เริ่มเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้โคมไฟมันไม่สวยเก่าแล้วอยากได้โคมไฟใหม่เออจริงๆเนี่ยเราทำ
ฮะ
meeting ออนไลน์พอ meeting ออนไลน์ข้างหลังนี่น่าเกลียดนะเราควรที่จะต้องมีอะไรมาตั้งหน่อยเซรามงเซรามิกอะไรพวกนี้กลายเป็นว่าคนไทยที่ไม่ค่อยมีพฤติกรรมชอบซื้อของแต่งบ้าน กลับมาแต่งบ้านมากขึ้นเออ
อืม
ทำไมคนไทยไม่ค่อยซื้อของแต่งบ้าน
ทำไมอาจารย์
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาทฤษฎีทางการตลาดมาเราก็บอกว่าคนไทยเป็น collectivism
หมายถึง
หมายถึงเราเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนใจกับเรื่องของการอยู่กับตัวเองแต่เราจะเดือดร้อนใจเมื่อเราอยู่ในสาธารณชนและคนอื่นมองเรา
อ๋อเหรอฮะเอาคนไทยเป็นอย่างนั้นเหรออาจารย์
อืม
ตายแล้ว
ไม่คนเอเชียทั่วไปก็เป็นนะ <laughs> ภาษาอังกฤษว่า
เอ <laughs> อเออเออเออเขาเรียกอะไรนะอาจารย์
collectivism ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลไว้ว่ากลุ่มชนนิยม
ฮะ อ๋อฮะ
ครับซึ่งตรงข้ามกับ individualism
ฮะ
คือฉันมีความสุขอยู่กับตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งภาษาไทยแปลไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าปัจเจกชนนิยม
เออผมก็คงเหมือนคนเอเชียทั่วไปคือเหมือนอย่างแรกเลยฮะทำเป็นสร้างภาพไว้ก่อนให้ดูดีทำดูสะอาดกลับไปบ้านอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> จริงๆเหรอสะอาดกว่าสะอาดกว่าไม่แต่
<laughs>
มันมันบอกหลายอย่างนะอย่างเช่นแบบ
ฮะ
รถต้องสวย
อ๋อฮะ
ที่บ้านไม่ต้องในบ้านไม่ต้องสวยมากก็ได้เพราะในบ้านไม่มีใครเห็นแต่รถมันมีคนเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยรถรถคนเอเชียหลายประเทศก็จะสวยเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบเพราะว่าเป็น
อืม ฮะ
collectivism
ฮะ
ให้ความสำคัญกับหน้าตาคนฝรั่งอาจจะไม่ได้คิดถึงหน้าตาตัวเองเยอะขนาดนั้นเสียน่งเสียหน้าอะไรแต่ว่าบางประเทศเนี่ยบอกเลยนะเสียอะไรก็เสียได้เสียหน้าเสียไม่ได้
ฮะ อืม
ใช่ไหม
ฮะมีอยู่สองอย่างเลยฮะที่คนจะไม่ยอมเสียเด็ดขาดหนึ่งเสียหน้ากับสองเสียผัวนี่แหละครับ เพราะว่าให้ทองท่วมหัวก็ไม่เสียผัวให้ใคร
<laughs> โอเคโอเคอันนี้อันนี้สุภาษิตไทยสุภาษิตไทย
<laughs> กลับมาที่อาจารย์พูดคือพอเป็นคนที่ไม่ยอมเสียหน้าต้องมีหน้ามีตาแต่กลายเป็นว่าช่วงนี้พฤติกรรมมันเปลี่ยนไม่ต้องออกไปเจอใครเนี่ยอาจารย์อยู่บ้าน
ใช่ อยู่บ้านแล้วคนที่เห็นเนี่ยเห็นบ้านแล้วคือคนไทยยังเป็น collectivism เหมือนเดิมก็คือว่าเสียอะไรก็เสียได้เสียหน้าเสียไม่ได้แล้วทีนี้เนี่ยจากเดิมคนไม่เห็นอะไรในบ้านวันนี้คนเห็นบ้านไง
ฮะ ฮะ เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าตกแต่งบ้านกันหน่อยสินค้าตกแต่งบ้านก็เลยเติบโตขึ้นเป็นเงาตามตัว
อย่าว่าแต่อะไรอาจารย์ไม่ไม่ต้องเพื่อนมาหาที่บ้านอ่ะเดี๋ยวนี้สั่งสั่ง Grab สั่ง Food Panda มาส่งหน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านรกบางทีอาย Grab เขานะฮะ
อ่าอ่านี่นี่เป็น insight พฤติกรรมถูกป่ะครับ
รู้เลยอาย Grab แล้วบางทีสมมติแบบเออ Grab บางคนก็ดูดีๆเหมือน <laughs> บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรต้องทำหน้าบ้านให้น่าประทับใจมั้ง
เออกลายเป็นว่าเราพอพอเราได้เรียนรู้อย่างนี้เราได้เห็นว่าเออพฤติกรรมผู้บริโภคมีความสำคัญมากเลยเราก็จะชี้เริ่มชี้ออกว่าไอ้นี่น่าจะโตไอ้นี่น่าจะไปอะไรเงี้ยหรือของแต่งบ้านอย่างหนึ่งที่เป็นตัวเลขออกมาชัดเจนมากคือน้ำหอมแต่งบ้านคุณคุณเล็ก
อ๋อเหรอฮะ
น้ำหอมบ้านนี่โต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
นั่นคือหมายถึงฉีดฉีดให้บ้านหอมนี่แหละฮะ
เออรวมถึงไอ้ที่มันเป็น diffuser ที่วางไว้แล้วแบบว่ามันก็หอมอ่ะครับ
อ๋อเพื่อคือถ้าให้เดาเนี่ยคนก็อาจจะรู้สึกว่าต้องการบรรยากาศต้องการความผ่อนคลายเพราะว่าสุคนธบำบัดหรือว่ากลิ่นเนี่ยมันมีผลมากเลยนะอาจารย์
อ่า ใช่แล้วก็มากกว่านั้นคือบางอันมันสวยก็วางไว้ข้างหลังเป็นฉากให้ชาวบ้านเห็นตอนที่เราประชุมออนไลน์กันด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นทุกบ้านก็จะทุกคนก็จะแบบบ้านไม่สวยวิ่งหาผ้าม่านเห็นป่ะเราก็จะวิ่งหาแบบทุกคนก็จะพยายามจะประชุมโดยใช้ผ้าม่านเป็นพื้นหลัง
ฮะ ฮะ อ๋อฮะผมก็จะได้ไอเดียแล้วอาจารย์ผมจะไปหาพวกขวดโจมาโลนเนี่ยฮะแล้วเอาอันอื่นน่ะกรอกไป รูปเวลาถ่ายก็จะเป็นโจมาโลน <laughs>
ซึ่งมันไม่หอมนะเออสวยอย่างเดียว
เออมันก็จะมีพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเต็มไปหมดหรือบางคนใน Instagram ผมก็จะเห็นเลยว่าเวลาถ่ายลงถ่ายรูปเนี่ยเฮ้ยมนุษย์ปกติไม่เอาจักรยานมาไว้ตรงใส่ใบสักแบบนี้ก็ต้องหามุมโพสต์ ซึ่งก็ต้องมานั่งยกเข้ายกออกเพื่อถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าฝรั่งในหลาย ๆ ประเทศไม่เป็นนะเขาแต่ว่าไม่ผิดนะครับมันเป็นแค่เป็นวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นในมุมนี้เป็นมุมปัจจัยเชิงวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นว่าวัฒนธรรมบางวัฒนธรรมกลัวเสียหน้าบางวัฒนธรรมไม่กลัวเสียหน้าบางวัฒนธรรมเขาไม่เดือดร้อนใจกับการต้องให้คนอื่นมาชมบางวัฒนธรรมก็ชอบที่จะให้คนอื่นมาชมไม่ได้มีความผิดความถูกเป็นแค่ความแตกต่างเชิงวัฒนธรรม
ฮะ ฮะ ตอนนี้หลายคนเลยได้โอกาสตกแต่งบ้านใหม่รีโนเวทบ้านก็เป็นอีกสินค้ากลุ่มหนึ่ง
ครับ อันถัดไป
อะไรอาจารย์
Skincare
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ทำไมอาจารย์
คือเครื่องสำอางเนี่ยจริงๆแล้วลง
ฮะ
และที่ลงจริงคือเครื่องสำอางสีสี
อ๋อพวกที่เป็น cosmetic ในการที่จะตกแต่งสีสันบนใบหน้า
ครับ ครับคุณผู้หญิงเนี่ย ใช้น้อยลงจริงๆ
ฮะ
หนึ่งคือ work from home ก็ไม่ต้องไปโชว์ไม่ไปเจอใครมากทั้งเช้าทั้งเย็นงานสังคมก็น้อยลงมากกว่านั้นคือถึงจะออกไปข้างนอกก็ทาลิปสติกไม่ได้
ฮะ ฮะ
ทาแป้งก็ไม่ได้สาเหตุเพราะว่าทาลิปสติกปั๊บใส่หน้ากากปั๊บเละ
เออใช่
ทาแป้งก็ไม่ได้ทาแป้งสีสีปั๊บใส่หน้ากากปั๊บเละ
ถ่ายเซลฟี่ก็ใช้แอปเอา
ใช่ต้องเหมยตูอะไรก็ว่ากันไปมันก็สวยเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับ
<laughs> ฮะ
ถามว่าแล้วคนยังดูแลเรื่องของความสวยความงามตัวเองไหม need เรื่องของความสวยความงามยังคงมีอยู่มันก็เลยเทไปลงที่ Skincare
อ๋อให้สวยจากภายภายในสู่ภายนอกและภายนอกก็ทำให้ดี
ครับอยู่บ้านก็แบบไม่รู้จะทำอะไรอะแมสหน่อยก็แมสขายดี
อ๋อเหรอฮะ
แมสหน่อยแล้วกันเพราะสมัยก่อนมันต้องรอกลางคืนไงต้องงานเสร็จแล้วอันนี้คือนั่งประชุมไปก็แมสไปแล้วก็ปิดหน้าจอแล้วก็
เออใช่ใช่ใช่
เออ มันมีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คนในบ้านเราเท่านั้นทุกบ้านเขาก็ทำกันครับเออก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าอันนี้ก็มาอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเวลากลางจะหมดก็คือเครื่องออกกำลังกาย
ครับ ผมก็คิดอาจารย์ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะซื้อลู่วิ่งไว้ที่บ้านดีไหมแต่ลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจ
แล้วพอสักพักหนึ่งก็คนอย่างคุณเล็กก็จะเริ่มแบบอ่ะอ่ะไหนไหน work from home ขนาดนี้ละก็สักหน่อยละกันแล้วก็เริ่มสักหน่อยละกันก็เลยมีการซื้อเครื่องออกกำลังกายหรือผลิตภัณฑ์ออกกำลังกายที่อยู่ที่บ้านมากขึ้น
ฮะ แล้วพอของมาส่งเท่านั้นแหละออฟฟิศบอกว่ากลับมาทำงานได้แล้ว
ใช่อย่างเงี้ยเสมอว่ารอนานไปก็เลยรีบๆซื้อซะ
<laughs> อ่ะอะไรขายดีอาจารย์
เออ เออหมดเลยครับภาพรวมเครื่องออกกำลังกายจะเป็นเครื่องจะเป็น
ฮะ
treadmill ก็ดีไปจนถึงเรื่องของไอ้เนี่ยไอ้ที่ไอ้น้ำหนักยกเอา weight อะครับ
ฮะฮะ
ครับก็ภาพรวมออกมาดีเพราะฉะนั้นเวลาเราแล้วถามว่าไปหาข้อมูลพวกนี้เนี่ยพวกนี้มาจากไหนคำตอบคือ ไม่ยากเลยครับเข้าไปในแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ต่างๆเข้าไปปั๊บไปดูว่าอะไรอะไรอะไรขึ้นอะไรลงมันโชว์หมดอยู่แล้วร้านไหนขายดีทุกวันนี้แพลตฟอร์มทั้งหลายเนี่ยเข้าไปมันจะบอกเลยว่าร้านนี้ขายอะไรกี่ชิ้นแล้วกี่ชิ้นแล้วท่านติดตามนิดนึงท่านก็รู้
อ๋อฮะ ว้าว
ถูกไหมครับ
คือไปดูสถิติได้นะเพื่อที่จะเห็นอะไรบางอย่างในนั้นที่เป็นข้อมูลที่เอามาใช้ประโยชน์
ใช่ ไม่ใช่อยู่ดีๆมานั่งคิดเองอย่างเดียวเราต้องเข้าไปดูร้านคู่แข่งร้านที่เป็นผู้นำตลาดร้านที่อยู่ในในกระแสเข้าไปส่วนกลางของแพลตฟอร์ม
ฮะ
Shopee Lazada และอื่นๆดูบ้างว่ามันมีอะไรยังไงบ้างดึงข้อมูลพวกนี้เข้ามาแล้วประมวลผลไม่งั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุณเล็กอย่างเช่นแบบพอจะเกิดหกเดือนหก
ฮะ
เจ็ดเดือนเจ็ดเนี้ยพวกแพลตฟอร์มพวกนี้เขาก็จะบอกว่าอ่ะ แนะนำให้เอาเขาเขาแนะนำนะให้ให้ตุนอันนั้นตุนอันนี้ตุนอันนู้น
ฮะ
ตุนเสร็จปั๊บขายไม่ได้ทุกอย่างตกอยู่กับเรา แล้วเกิดขึ้นอย่างนี้กับร้านค้าบนออนไลน์จำนวนมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเองด้วย อย่าเอาแค่ที่เขาแนะนำมา
อืมแล้วก็ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ก็เลยพอจะเห็นภาพรวมตั้งแต่ของสัตว์เลี้ยงของเด็กของแต่งบ้านแล้วก็เครื่องออกกำลังกาย
ครับ แล้วก็ Skincare
อ๋อ Skincare ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับก็รวมแล้วก็ห้าอย่างที่น่าสนใจย้ำอีกครั้งไม่ใช่ว่าเดี๋ยววันนี้
ฮะ
ของเปลี่ยนของร้านชั้นร้านขายอาหารเปลี่ยนเป็นของสัตว์เลี้ยงหมดเลยจ้า
ฮะ
ลูกค้าจะงงนะครับขายอาหารอยู่ดีๆ กดผิดกลายเป็นอาหารหมา
เออ
มันคนละอันกันงั้นต้องดูตัวเองด้วยดูลูกค้าด้วยดูคู่แข่งด้วยประกอบกันไม่ใช่ดูแค่เรื่องของว่าอะไรขายดีแล้วอยากเอามาขายเฉยๆ
ฮะและแน่นอนว่าบางคนก็เลือกที่จะสมดุลกันระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์หันไปทำออนไลน์แล้วออฟไลน์เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทิ้งบางคนก็บอกว่าไม่ทำแล้วหน้าร้านไปออนไลน์อย่างเดียวแต่ความเสี่ยงมันก็มี
ใช่ใช่เพราะก็สมดุลกันให้ดีแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกคุณเล็กอย่างนี้ว่าช่วงนี้วัคซีนมา แล้วก็เริ่มฉีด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 วัคซีนกันนะครับแล้วก็เดือนหน้าเป็นต้นไปก็เข้าใจว่า
ฮะ
แอสตราเซเนกาก็จะมาอีกนะครับตอนนี้เราก็ฉีดซิโนแวคกันอยู่แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมียี่ห้ออื่นๆอะไรก็ว่ากันไป และแล้วก็ต้องไปดูว่าที่ต่างประเทศเมื่อเขาฉีดวัคซีนกันได้เยอะมากๆแล้วเนี่ย เขามีพฤติกรรมอย่างไร
อืม
ก็เพิ่งคุยกับเพื่อนที่ฟลอริดา
ครับ
ครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแกก็บอกว่า back to normal very fast
อ๋อเหรอฮะ
ข่าวดีครับ
เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าความอัดอั้นอยู่
ครับ
แล้วคนก็จะเริ่มจับจ่ายใช้สอยอันนี้หลายคนคาดการณ์ว่าจะมีก็หวังว่าเราจะได้ปลดปล่อยความอัดอั้นในสักวันหนึ่ง
ใช่แล้วก็คงจะเร็วๆนี้แล้วก็ถ้าวันนั้นมาเราก็จะสบายใจกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่คุณเล็กบอกไม่ใช่ว่าเททุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างไปออนไลน์ฟรึบหมดเลย
ฮะ ฮะ ฮะ
ต้อง balance ให้ดีนะครับเพราะว่าเราเริ่มเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้วหลังจากที่เราไม่เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์มายาวนานมาก
ฮะผมอัดอั้นผมพร้อมนะฮะหลังจากซัมเมอร์ที่ผ่านมาสงกรานต์ที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนไปเที่ยวถ้าได้กลับไปเที่ยวอีกทะเลต้องเป็นไฟแล้วฮะ
อ๋อ <laughs> ทะเลจะกลายเป็นไฟใช่ไหม
เอาหลังจากเห็นดาราหลายท่านแย่งซีนในช่วงสงกรานต์ผมต้องทำ
<laughs> รอดูคุณเล็กกันครับ
<laughs> นี่คือ BizGenius ในวันนี้นะครับแล้วก็กลับมาชมซ้ำได้ใหม่ทางแฟนเพจของวิทยุจุฬาอาจารย์เอกกับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ